สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การสำรวจเรื่องราวในประวัติศาสตร์กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราชวงศ์ถังกัน ก็คือช่วงประมาณคศหกร้อยสิบแปด ถึง เก้าร้อยเจ็ด
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นยุคที่เอ่อหลายคนยกย่องเลยนะคะ ว่าเป็นยุคทอง เป็นหนึ่งในยุคที่แบบรุ่งโรจน์ที่สุด น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดของจีนเลยก็ว่าได้ค่ะ
ครับผม
ซึ่งเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ก็อ้างอิงจากเนื้อหาราชวงศ์ถัง ยุคทองและการล่มสลายของจีนนะคะ ก็จะพาไปดูปัจจัยเบื้องหลังความสำเร็จว่า เอ๊ะทำไมถึงยิ่งใหญ่ได้ ทั้งเรื่องการเมือง เศรษฐกิจ วัฒนธรรมที่แบบหลากหลายมาก การเปิดรับนานาชาติ แล้วก็แน่นอนค่ะ เรื่องสำคัญคือเหตุการณ์ที่เอ่อค่อยๆนำไปสู่การล่มสลายในตอนท้ายด้วย
ครับ เป้าหมายเราก็คืออยากจะกลั่นเอาแก่นสำคัญออกมาให้ได้เนาะทำความเข้าใจว่าอะไรทำให้ราชวงศ์นี้เอ่อขึ้นสู่จุดสูงสุดได้ แล้วก็มีบทเรียนอะไรที่เราอาจจะได้จากการเสื่อมอำนาจลงบ้าง ลองนึกภาพตามดูนะครับ เมืองหลวงอย่างฉางอานนี่ โอ้โห เป็นศูนย์กลางโลกยุคนั้นเลย คนเยอะแยะ หลากหลายเชื้อชาติ ศาสนา ศิลปะวิทยาการก็รุ่งเรือง
ขึ้นมาเฉยๆนะคะ
แต่เป็นการเอ่อสืบทอดอำนาจจากราชวงศ์สุยที่อายุสั้นๆนะคะล่มสลายไปก่อน
อ๋อครับ ราชวงศ์สุย
ใช่ค่ะ ถึงแม้สุยจะอยู่ไม่นานนะคะ แต่ก็ทิ้งมรดกที่สำคัญมากๆไว้ให้ ก็คือการขุดคลองใหญ่ หรือต้าวินเหอนั่นเองค่ะ
คลองใหญ่นี่นอกเหนือจากเรื่องขนาดแล้วมันสำคัญยังไงอะครับ
โอ้โหสำคัญมหาศาลเลยค่ะ ไม่ใช่แค่โครงการก่อสร้างใหญ่นะคะ แต่มันคือเส้นเลือดใหญ่เลยทั้งทางเศรษฐกิจ ทางยุทธศาสตร์ มันเชื่อมภาคเหนือซึ่งเป็นศูนย์กลางการเมืองการทหาร เข้ากับภาคใต้ที่เป็นแหล่งเกษตรกรรม แหล่งเศรษฐกิจหลัก
อืมหืม
ทำให้การขนส่งทั้งเสบียงสินค้าหรือแม้แต่กองทัพเนี่ยมันสะดวกรวดเร็วขึ้นมาก เหมือนเป็นการวางรากฐานเรื่องการรวมศูนย์อำนาจการบริหาร ที่ถังได้ประโยชน์ไปเต็มๆเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนมีโครงสร้างพื้นฐานดีๆ รออยู่แล้ว แล้วใครล่ะครับที่เป็นคนก้าวขึ้นมาใช้ประโยชน์ตรงนี้ แล้วก็ตั้งราชวงศ์ถังขึ้นมา
ผู้ก่อตั้งคือหลี่หยวนค่ะ ซึ่งต่อมาก็คือจักรพรรดิถังเก้าจู ท่านเป็นขุนนางของราชวงศ์สุย นี่แหละค่ะ พอเห็นราชวงศ์เริ่มอ่อนแอลงในช่วงปลายๆ ก็รวบรวมกำลังพลชิงอำนาจมาได้สำเร็จในปีคศหกร้อยสิบแปด สถาปนาราชวงศ์ถังขึ้นมา แล้วก็เลือกเมืองฉางอัน หรือซีอานปัจจุบันเป็นเมืองหลวงค่ะ
ครับ แต่เหมือนว่าเรื่องมันไม่ได้ง่ายแค่นั้นหรือเปล่าครับ เหมือนเคยได้ยินว่าคนที่มีบทบาทสำคัญจริง ๆ ในการวางรากฐานความยิ่งใหญ่นี้เอ่ออาจจะไม่ใช่จักรพรรดิผู้ก่อตั้ง
ใช่เลยค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมาก เพราะมันแสดงให้เห็นว่าการก่อตั้งกับการสร้างความมั่นคงเนี่ยอาจจะเป็นคนละเรื่องกัน คนที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้สร้างความมั่นคง วางรากฐานความรุ่งเรืองจริง ๆ ให้ราชวงศ์ถังเนี่ยคือโอรสองค์ที่สองของหลี่หยวนค่ะ ชื่อหลี่ซื่อหมิน
อ๋อ หลี่ซื่อหมิน
ใช่ค่ะ ซึ่งต่อมาก็คือจักรพรรดิถังไท่จง ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จีนเลยนะคะ
อย่างนี้นี่เอง แสดงว่ายุคทองจริง ๆ มันเริ่มที่รัชสมัยของจักรพรรดิถังไท่จงนี่เอง
ใช่ค่ะ ยุคทองของถังเหนี่ยมมักจะแบ่งเป็น สอง ช่วงหลักๆนะคะ ช่วงแรกก็คือรัชสมัยเจนกวนของจักรพรรดิถังไท่จงนี่แหละค่ะ ก็ประมาณปีคศ หกร้อยยี่สิบหก ถึง หกร้อยสี่สิบเก้า ถือเป็นยุคที่สร้างมาตรฐานการปกครองที่ดีเยี่ยมมากๆเลย
อะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของพระองค์ครับ ทำไมยุคเจนกวนถึงเป็นต้นแบบได้ขนาดนั้น
หัวใจสำคัญอยู่ที่การบริหารจัดการเลยค่ะ จักรพรรดิถังไท่จงเนี่ยทรงปฏิรูประบบราชการครั้งใหญ่ สิ่งที่เด่นมากๆ คือการเลือกใช้คนโดยดูที่ความสามารถเป็นหลักเลย ไม่ว่าคนคนนั้นจะมีพื้นเพยังไง มาจากไหน หรือเคยอยู่ฝ่ายตรงข้ามมาก่อนก็ตาม
โอ้โห
ถ้าเก่งจริง พระองค์ก็ให้โอกาสค่ะ
แสดงว่า พวกระบบเส้นสาย ระบบอุปถัมภ์แบบเดิมๆ นี่คือลดความสำคัญลงไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือพระองค์ทรงเปิดพระทัยกว้างมาก รับสั่งคำทัดทานจากขุนนาง แม้บางทีมันจะขัดพระทัยก็ตามนะคะ มีบันทึกเยอะมากเลยค่ะ เรื่องขุนนางที่กล้าคัดค้านพระองค์ตรงๆ ซึ่งมันก็ช่วยให้การตัดสินใจต่างๆเนี่ยมันรอบคอบขึ้น ลดความผิดพลาดลงได้เยอะ เป็นการสร้างบรรยากาศที่เอ่อส่งเสริมให้เกิดการบริหารที่มีประสิทธิภาพจริง ๆ
ฟังดูเป็นการบริหารที่มองการไกลมากนะครับ ไม่ใช่แค่สั่งสั่งลงมา แต่สร้างระบบที่แข็งแรง แล้วผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ชัดเจนมากค่ะ การบริหารที่มีประสิทธิภาพเนี่ยมันทำให้การพัฒนาเศรษฐกิจดีขึ้นไปด้วย มีการลดหย่อนภาษี ส่งเสริมการเกษตร ประชาชนก็อยู่ดีกินดีขึ้น บ้านเมืองสงบสุข นอกจากนั้นนะคะ พระองค์ยังดำเนินนโยบายต่างประเทศที่แข็งแกร่งด้วย ขยายอำนาจขยายอิทธิพลของถังออกไปกว้างไกลเลย โดยเฉพาะแถบเอเชียกลาง
อืม
ซึ่งมันส่งผลโดยตรงทำให้เส้นทางสายใหม่นะคะ เส้นทางการค้าโบราณที่เชื่อมจีนกับตะวันตก กลับมามีความสำคัญแล้วก็ปลอดภัยอีกครั้ง
อ๋อ ครับครับ การค้าก็เลยเฟื่องฟู
ใช่ค่ะ เฟื่องฟูมาก ๆ เลยค่ะ
ภายนอกเลยในยุคนี้ และยุคทองช่วงที่สองแล้วครับ ที่ว่ารุ่งเรืองถึงขีดสุดเลย
นั่นคือรัชสมัยคายหยวนค่ะ ของจักรพรรดิถังเสวียนจง ท่านเป็นพระราชนัดดาของจักรพรรดิถังไท่จงนะคะ ครองราชย์ช่วงประมาณปีคศ เจ็ดร้อยสิบสาม ถึง เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด นี่คือจุดพีคที่สุดของราชวงศ์ถังอย่างแท้จริงเลย ความเจริญรุ่งเรืองนี้แผ่ไปในทุกด้านเลยค่ะ
จุดพีคที่ว่านี่มันเป็นยังไงบ้างครับ ขยายความหน่อยได้ไหมครับ
ถ้าในด้านวัฒนธรรมนะคะ เมืองหลวงฉางอานนี่กลายเป็นมหานครระดับโลกจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่เมืองหลวงของจีนนะ แต่เป็นศูนย์กลางที่ดึงดูดคนจากทั่วทุกสารทิศเลย ทั้งพ่อค้า นักการทูต นักศึกษา นักบวช จากเอเชียกลาง เปอร์เซีย อินเดีย เกาหลี ญี่ปุ่น โอ้โห เดินทางเข้ามาเยอะมาก มีชุมชนชาวต่างชาติ มีวัด มีโบสถ์ มีมัสยิดของศาสนาต่างๆ ตั้งอยู่ข้างๆ กันเลย
โหซันดูมีชีวิตชีวาหลากหลายมาก ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วความหลากหลายนี้ก็ส่งผลให้ศิลปะวิทยาการมันเบ่งบานเต็มที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กวีนิพนธ์ถือเป็นยุคทองของกวีจีนเลยค่ะ มีกวีเอกอย่างหลี่ไป ตู้ฝู
อ๋อ คุ้นชื่อครับ
ใช่ไหมคะ ผลงานของพวกท่านเนี่ยยังได้รับการยกย่องมาถึงปัจจุบันเลย นอกจากนี้ก็มีดนตรี การฟ้อนรำ จิตรกรรม ก็พัฒนาไปถึงขีดสุด มีการรับเอาองค์ประกอบจากต่างชาติเข้ามาผสมผสานด้วยค่ะ
แล้วในทางเศรษฐกิจล่ะครับ มันสอดคล้องกับความรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมนี้ไหม
สอดคล้องกันอย่างยิ่งเลยค่ะ เศรษฐกิจเนี่ยมั่งคั่งถึงขีดสุด การค้าผ่านเส้นทางสายไหม ทั้งทางบก ทางทะเล ขยายตัวมหาศาล สินค้าจีนอย่างผ้าไหม เครื่องปั้นดินเผา นี่เป็นที่ต้องการไปทั่วโลกเลย ขณะเดียวกันสินค้าฟุ่มเฟือย เครื่องเทศ แนวคิด เทคโนโลยีจากต่างแดน ก็หลั่งไหลเข้ามาในจีน สร้างความมั่งคั่งให้กับทั้งราชสำนัก พ่อค้าแล้วก็ประชาชนด้วยค่ะ
ครับ ก่อนที่เราจะไปถึงจุดเปลี่ยน มีบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งที่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ซึ่งมีบทบาทแทรกเข้ามาในช่วงรอยต่อ และก็สร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ เป็นอีกแง่มุมที่ซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งของราชวงศ์ถังเลย คือเรื่องราวของบูเช็กเทียน หรืออู่เจ๋อเทียน จากการเป็นพระสนมของทั้งจักรพรรดิถังไทจง แล้วก็จักรพรรดิถังเกาจง ซึ่งเป็นโอรสนะคะ พระนางได้ค่อยๆ สร้างฐานอำนาจทางการเมืองอย่างชาญฉลาดมาก จนในที่สุดสามารถก้าวข้ามขนบธรรมเนียมแรงต้านทานมหาศาล ขึ้นสู่ตำแหน่งจักรพรรดินี
โห
ปกครองประเทศด้วยพระองค์เอง ซึ่งเป็นกรณีเดียวในประวัติศาสตร์อันยาวนานของจีนเลยค่ะ พระนางถึงกับสถาปนาราชวงศ์ของตนเองขึ้นมา ชื่อว่าราชวงศ์โจ
อ๋อ มีราชวงศ์แทรกด้วย
ใช่ค่ะ อยู่ช่วงสั้นๆ ประมาณคศ หกเก้าศูนย์ถึงเจ็ดศูนย์ห้า ก่อนที่ขุนนางที่ยังภักดีต่อราชวงศ์ถังจะทำการรัฐประหารแล้วก็ฟื้นฟูราชวงศ์ถังขึ้นมาอีกครั้ง
น่าสนใจมากครับ แสดงว่าแม้ในยุคที่ดูเหมือนจะรุ่งเรือง ก็ยังมีความขัดแย้งการชิงอำนาจที่เข้มข้นอยู่เบื้องหลังเหมือนกัน แล้วหลังจากฟื้นฟูราชวงศ์ถังขึ้นมา อะไรคือจุดที่ทำให้ความรุ่งเรืองในสมัยจักรพรรดิถังเสวียนจง ที่กำลังพีคๆเลยเนี่ย เริ่มสั่นคลอนครับ แล้วก็นำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงทั้งใหญ่
จุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดเลยอะนะคะ แล้วก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของความเสื่อมถอยอย่างแท้จริงเลย คือกบฏอัลลูซานที่ปะทุขึ้นในปีคริสตศักราช เจ็ดร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
อันลู่ซานนี่คือใครครับ แล้วทำไมการกบฏของเขาถึงส่งผลกระทบรุนแรงขนาดนั้นเลย
อัลลูซานนี่ไม่ใช่ขุนนางจีนฮั่นแท้ๆนะคะ แต่เป็นขุนศึกที่ทรงอิทธิพลมากๆ บริเวณชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีเชื้อสายผสมระหว่างเตอกับซอกเดีย ซึ่งเป็นชาวอิหร่านโบราณ เขาสั่งสมอำนาจกำลังทหารไว้เยอะมาก ส่วนสาเหตุของการก่อกบฏก็ เอ่อซับซ้อนค่ะ มีทั้งความขัดแย้งส่วนตัวกับอัครเสนาบดีในราชสำนัก ความทะเยอทะยานส่วนตัวก็มี แต่ปัจจัยสำคัญที่เปิดช่องว่างให้ก็คือ ในช่วงปลายรัชกาลนะคะจักรพรรดิถังเสวียนจง ทรงเริ่มปล่อยปละละเลยราชกิจไปมาก โดยเฉพาะการที่ทรงลุ่มหลงหยางกุ้ยเฟยพระสนมเอกคนโปรดนะคะ
อ๋อ ครับครับ
ทำให้การบริหารราชการแผ่นดินอ่อนแอลง แล้วก็เปิดโอกาสให้อันลู่ซานก่อการได้สำเร็จ
เหมือนเป็นจุดอ่อนที่ถูกฉวยโอกาสไปนะครับ แล้วผลลัพธ์ของกบฏครั้งนี้เป็นยังไงครับ ถึงแม้ว่าสุดท้ายจะปราบลงได้
ผลกระทบมันรุนแรงแล้วก็ยาวนานมากค่ะ แม้ว่าราชวงศ์ถังจะปราบกบฏอันลู่ซานลงได้ในที่สุดนะคะ ซึ่งก็ใช้เวลานานถึง แปด ปีเลย แล้วก็ต้องพึ่งพากำลังทหารจากชนเผ่าภายนอกอย่างอุยกูด้วย แต่สงครามกลางเมืองครั้งนี้ได้สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงให้อาณาจักรเลย นี่คือจุดแตกหักที่แท้จริงค่ะ ผลกระทบมันลึกซึ้งกว่าแค่การสูญเสียชีวิตทรัพย์สินนะคะ
ผลกระทบที่ลึกซึ้งกว่านั้นคืออะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยและสำคัญที่สุดก็คืออำนาจของรัฐบาลกลางที่ฉางอานอ่อนแอลงอย่างชัดเจนเลยค่ะ ราชสำนักสูญเสียการควบคุมโดยตรงเหนือกองทัพ ดินแดนในหลาย ๆ ภูมิภาค โดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนที่อยู่ห่างไกลออกไป
นั่นหมายความว่า อำนาจมันถูกกระจายออกไปสู่ท้องถิ่นมากขึ้น
ถูกต้องค่ะ แล้วนั่นก็นำไปสู่ประการที่ สอง ซึ่งเป็นผลกระทบระยะยาวที่ร้ายแรงที่สุดเลย คือการเรืองอำนาจขึ้นมาของระบบเจียตู้ฉือ
เจียตู้ฉือ
ใช่ค่ะ หรือผู้บัญชาการการทหารประจำภูมิภาค เดิมทีตำแหน่งนี้ตั้งขึ้นเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อย ป้องกันการรุกรานตามชายแดน แต่หลังกบฏอันลู่ซาน เจียตู้ฉือเหล่านี้กลับมีอำนาจเบ็ดเสร็จในพื้นที่ปกครองของตัวเองเลย ทั้งอำนาจทหาร การปกครองพลเรือน การเก็บภาษี
โอ้โห
พวกเขามีกองทัพส่วนตัวที่ภักดีต่อตนเอง ไม่ได้ขึ้นตรงต่อราชสำนักอย่างแท้จริงแล้วค่ะ
ฟังดูเหมือนกลายเป็นผู้ปกครองอิสระในพื้นที่ของตัวเองเลยนะครับ แล้วแบบนี้สถานะของจักรพรรดิที่ฉางอานล่ะครับ เป็นยังไง
จักรพรรดิกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์มากกว่าผู้มีอำนาจจริง ๆ ในหลายพื้นที่ค่ะ อำนาจที่แท้จริงอยู่ที่เจียตู้ฉือเหล่านี้ ซึ่งก็มักจะขัดแย้งกัน แข่งขันกัน ทำสงครามกันเองเพื่อขยายอิทธิพล
โอ้โห
นี่คือการปูทางไปสู่ความแตกแยกของอาณาจักรอย่างชัดเจนเลยค่ะ
นอกจากการเมืองการทหารแล้ว ด้านอื่นๆล่ะครับ อย่างเศรษฐกิจสังคมเป็นยังไงบ้าง
บางพื้นที่ลดลงไปเกินครึ่งเลยนะคะ พื้นที่เกษตรกรรมถูกทิ้งร้าง โครงสร้างพื้นฐานถูกทำลาย ระบบการจัดเก็บภาษีที่มีประสิทธิภาพในยุคไคหยวน ก็คือล่มสลายลงโดยสิ้นเชิง รัฐบาลกลางขาดรายได้ ประชาชนก็ยากจนข้นแค้น ความไม่สงบเกิดขึ้นทั่วไปเลยค่ะ
เท่ากับว่าหลังกบฏอันลู่ซานราชวงศ์ถังก็เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความเสื่อมถอยอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ราชวงศ์ถังยังคงอยู่ต่อมาอีกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนะคะ แต่เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแห่งความเสื่อมถอยอย่างช้าๆ แล้วก็เจ็บปวด เต็มไปด้วยการแก่นแย่งอำนาจภายใน ไม่ใช่แค่ระหว่างเจียตู้ฉือเท่านั้นนะ แต่ยังรวมถึงการต่อสู้กันระหว่างขุนนางในราชสำนักกับกลุ่มขันที ซึ่งก็สั่งสมอิทธิพลแล้วก็เข้ามาแทรกแซงการเมืองอย่างหนักเลยในช่วงปลายราชวงศ์ค่ะ
มีเหตุการณ์อะไรที่เป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้าย หรือตอกย้ำความอ่อนแอก่อนที่ราชวงศ์จะล่มสลายไหมครับ
มีค่ะ ช่วงปลายศตวรรษที่ เก้า ความทุกข์ยากของประชาชนที่สะสมมานาน ประกอบกับความไร้ประสิทธิภาพของราชสำนักเนี่ย ได้นำไปสู่การลุกฮือของชาวนาครั้งใหญ่ ที่รู้จักกันในชื่อกบฏหวงเฉา
อ๋อ กบฏชาวนา
ใช่ค่ะ กองทัพกบฏนี่มีขนาดใหญ่มาก สามารถบุกยึดแล้วก็ทำลายล้างเมืองหลวงฉางอัน แล้วก็เมืองสำคัญอื่น ๆ ได้เลย สร้างความเสียหายอย่างมหาศาล แม้ว่าสุดท้ายกบฏหวงเฉาจะถูกปราบลงได้นะคะ โดยความช่วยเหลือของเจียตู้ฉือบางกลุ่ม แต่มันก็เหมือนการตอกฝาโลงครั้งสุดท้ายทำให้อำนาจที่เหลืออยู่น้อยนิดของราชวงศ์ถังหมดสิ้นไปโดยสมบูรณ์เลยค่ะ
แล้วจุดจบจริง ๆ มาถึงเมื่อไหร่แล้วก็อย่างไรครับ
จุดจบมาถึงในปีคศ เก้าร้อยเจ็ด ค่ะ เมื่อจูเหวิน ซึ่งเดิมเป็นหนึ่งในผู้นำกบฏหวงเฉานะคะ แต่ภายหลังแปรพักมาเข้าร่วมกับราชวงศ์ถัง แล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาเป็นเจียตู้ฉือที่ทรงอำนาจที่สุด ได้ทำการปลดจักรพรรดิองค์สุดท้าย ซึ่งตอนนั้นก็เป็นแค่หุ่นเชิดแล้วล่ะค่ะ ปลดออกจากบัลลังก์แล้วก็สถาปนาตนเองขึ้นเป็นจักรพรรดิ ตั้งราชวงศ์ใหม่ขึ้นมา คือราชวงศ์เลียงยุคหลังค่ะ
และนั่นก็คือการปิดฉากของราชวงศ์ถังอย่างสมบูรณ์
ใช่ค่ะ เป็นการสิ้นสุดยุคทองอันยิ่งใหญ่ที่ยาวนานเกือบ สาม ศตวรรษ แล้วก็นำพาจีนเข้าสู่ยุคแห่งความแตกแยก ความวุ่นวายอีกครั้ง ที่เรียกว่ายุค ห้า ราชวงศ์ สิบ อาณาจักร Five Dynasties and Ten Kingdoms
อืม
ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่แผ่นดินจีนแตกออกเป็นแคว้นเล็กแคว้นน้อย แย่งชิงอำนาจกันอยู่ประมาณครึ่งศตวรรษเลยค่ะ ก่อนที่จะมีการรวมชาติได้อีกครั้งในสมัยราชวงศ์ซ่ง
เป็นการเดินทางที่น่าติดตามมากจริง ๆ นะครับ จากจุดเริ่มต้นบนซากปลักหักพังของซุย สู่การวางรากฐานมั่นคงโดยถังไท่จง ก้าวสู่จุดสูงสุดในยุคถังเสวียนจงที่ฉางอัน เป็นศูนย์กลางโลก แต่แล้วก็เกิดจุดแตกหักใหญ่คือกบฏอันลู่ซาน ที่กัดกร่อนรากฐานอาณาจักรนำไปสู่การเรืองอำมาตย์ของขุนศึก แล้วก็ความเสื่อมถอยอย่างต่อเนื่องจนล่มสลายไปในที่สุด
ค่ะ เป็นวัฏจักรแห่งความรุ่งเรืองและความเสื่อมถอยที่เราเห็นได้ในหลายอารยธรรมเลยนะคะ การขึ้นสู่จุดสูงสุดเนี่ย มักจะมีเมล็ดพันธุ์แห่งความเสื่อมซ่อนอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการสืบทอดอำนาจ ความขัดแย้งภายใน การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจ เศรษฐกิจ หรือแม้แต่ปัจจัยภายนอก การศึกษาประวัติศาสตร์ของถังเนี่ยให้บทเรียนที่น่าสนใจในเรื่องนี้มากค่ะ
น่าคิดตามจริง ๆ ครับ แม้ราชวงศ์ถังจะล่มสลายไปแล้ว แต่ความเป็นนานาชาติที่เปิดกว้าง แล้วก็ความรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมอันน่าทึ่งในยุคทองเนี่ยได้ทิ้งมรดกอะไรที่สำคัญไว้ให้กับจีนยุคต่อๆมาบ้างครับ แล้วเราในฐานะคนยุคปัจจุบัน สามารถเรียนรู้อะไรจากวงจรแห่งความรุ่งเรืองถึงขีดสุด แล้วก็การเสื่อมสลายลงอย่างสิ้นเชิงนี้ได้บ้าง เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าจะชวนให้ผู้ฟังได้นำไปขบคิดต่อยอดกันดูนะครับ
เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ มรดกของถังนี่ฝังรากลึกในอารยธรรมจีนนะคะ ทางด้านศิลปะ วรรณกรรม ระบบการปกครองบางอย่าง รวมถึงแนวคิดเรื่องความเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรม ที่เปิดรับอิทธิพลภายนอก ซึ่งยังคงส่งผลต่อจีนมาจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ ส่วนบทเรียนจากวงจรนี้ก็คงเป็นเรื่องความสมดุลระหว่างอำนาจส่วนกลางกับส่วนภูมิภาคเนาะ ความสำคัญของการมีผู้นำที่เข้มแข็ง แต่ก็ต้องเปิดกว้างรับฟังด้วย และการตระหนักว่าความรุ่งเรืองนั้นเอ่อไม่ใช่สิ่งจีรังยั่งยืน แต่ต้องการการดูแลรักษาแล้วก็ปรับตัวอยู่เสมอค่ะ